สวัสดีครับกับผมต้อง WCastz นะครับผมวันนี้เรามาทำฟาร์มกันนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วซึ่งฟาร์มในวันนี้จะเป็นฟาร์ม crop นั่นเองนะผมหรือพวกฟาร์มพืชต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแครอทบีทรูทข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมจะใช้ฟาร์มแบบนี้เหมือนกันหมดเลย มันสามารถใช้ได้ถึงสี่ทางด้วยกันนะผมแต่ว่าอันนี้ผมทำมาเพียงแค่สองทางเท่านั้นนะผมซึ่งถ้าจะประยุกต์หรืออะไรนะครับผมก็แล้วแต่เลยตามสบายนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นรูปร่าง basic นะครับผมที่ใช้เพียงแค่สามคนนะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะใช้ทั้งหมดอ่าห้าคนนะครับผมก็สี่มุมอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เอาไว้ตรงกลางเพื่อความสวยงามนั่นเองนะโอเคอย่างแรกนะครับผมที่เราจะต้องเตรียมกันนั่นก็คือเจ้าของแบบนี้เลยนะครับผมอ่ามันจะมี stone นะครับผมมี fence นะมี fence ก็คือรั้วแล้วก็มีทางรถไฟนะครับผม villager สองคนอย่างน้อยนะครับผมมี hopper มี composter แล้วก็มี minecart กับ hopper ด้วยนะครับผมอันนี้แล้วก็จะมีอ่าเจ้าตัวของเคียวนั่นเองมีเรือสองลำนะครับผมเรือสองลำนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวของแครอทนะครับผมอันนี้ที่นี้ผมจะเลือกเป็นแครอทนะผมจริงๆมันเป็นพืชอะไรก็ได้นะผมแต่ว่าเตรียมให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแล้วก็มี slab อะไรก็ได้นะผมหนึ่งชิ้นนะครับนี่เอาไว้สำหรับในการที่ว่าเราเอาเจ้าตัว villager เนี่ยมาวางไว้นั่นเองอ่ะโอเคแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะผมก็คือเจ้าน้ำนี่เองนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะทำแบบฟาร์มเดียวกันก่อนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะทำสองฟาร์มหรือสี่ฟาร์มเนี่ยอันนี้เอาไปดัดแปลงเอาเองแล้วกันนะครับผมโอเคเราก็เอาเจ้าตัวของน้ำเนี่ยมาวางไว้ตรงกลางก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรนะโอเคหลังจากนั้นนะผมเราใช้เคียวเนี่ยเกี่ยวไปด้านละสี่นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับผมพอเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการล้อมแบบนี้นะครับผมอ่ะขุดไปให้เป็น farmland ทั้งหมดเลยนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ให้ใช้ slab นะครับผมอะไรก็ได้นะผมมาวางไว้ด้านบนตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยสวยงามนั่นเองอ่าอันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ใช้ composter นะครับผมหนึ่งชิ้นนะผมมาวางไว้แบบนี้แล้วก็ใช้หินหรืออะไรก็ได้นะผมบล็อกด้านบนนะครับผมก็วางไว้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วผมลืมพูดถึงอันนึงนะผมนั่นก็คือ torch นั่นเองเราวางไว้แบบนี้นั่นเองอ้าวโอเคถ้าเกิดว่าเรากลัวนะครับผมกลัวว่ามันจะมีฟ้าผ่าเราก็ใช้เจ้าตัวนี้เพิ่มเติมเลยนะครับผมนั่นก็คือ Lightning Rod นะครับผมหนึ่งชิ้นนะครับในการวางไว้นะเออเราก็วางไว้สูงๆเลยนะครับผมวางไว้สูงๆแบบนี้อ่ะ อ่าอย่างน้อยสักประมาณสักห้าหกชิ้นห้าหกชั้นนะครับผมแล้วก็วางไว้แบบนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้เจ้าตัวฟ้าผ่าเนี่ยผ่าลงไปเจ้าตัววิลเลเจอร์ของเรานะครับผมมันจะกลายเป็น witch ทันทีนั่นเองนะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมเราก็พาวิลเลเจอร์มานะครับผมสองตัวนั่นเองอ่าวางหนึ่งอันนี้สองอ่ะสองตัวนะครับผมสมมุตินะครับผมผมอ่าวางมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้วิลเลเจอร์นะครับผมมันขี่เรือมานะครับผมแล้วเวลาเราพามานะครับผมเราก็ เข็นมาถึงแถวๆบริเวณนี้กันก่อนนะครับผมอ่ารอประมาณแบบนี้นะอ่าโอเคหนึ่งตัวก็จะไปอยู่ในบน farmland นะครับผมอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ข้างนอกนั่นเองอ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับผมเราก็วาง fence นะครับผมหรือเสาหินอะไรก็ได้นะครับผมแต่ผมในที่นี้ผมจะเลือกเป็นเจ้าตัว fence นะครับผมก็คือเป็น รั้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรแน่ มันก็ดูเป็นแบบธรรมชาติดีนะครับผมถ้าใครอยากจะให้มันอยู่ตรงมุมนะผมก็มาวางไว้ตรงมุมนะผมแต่ผมจะเลือกไว้ที่ตรงกลางละกันมันจะได้ดูสวยงามและสมมาตรนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเจาะ สักที่หนึ่งนะครับผมเพื่อสำหรับในการเอาเจ้าตัว Villager เนี่ยเข้าไปนะครับผมแต่ก่อนเข้าไปเนี่ยเราก็เอาพวกแครอทหรือพืชเนี่ยปลูกก่อนนะครับผมเนี่ยปลูกแบบนี้อ่าปลูกให้ครบเลยนะครับผมอย่าเพิ่งกิน โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็พาเจ้าตัว Villager เนี่ยเข้าไปสักหนึ่งตัวนะครับนี่เข้าไปแบบนี้เลยง่ายๆอ่าเรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็เอาเจ้าตัวแครอทหรือพืชนะครับผมที่เราเนี่ยอยากจะให้มันปลูกนะครับผม โยนไปให้มันนี่อ่าโยนไปโยนไปเดี๋ยวมันจะเก็บของมันเองนะครับ โยนไปเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะเก็บเนี่ยเห็นป่ะอ่าเก็บเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บโยนโยนอ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมนี่เราก็ทำการปิดรั้วแบบนี้นะครับ ปั๊บปั๊บนี่เรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้นะครับผมฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะทำการขุดแบบนี้นะครับผมสามช่องด้วยกันนะครับผมแล้วก็ เอากล่องเนี่ยมาวางไว้ข้างๆแบบนี้นะครับผมหรือใครที่จะเอาฟาร์มเยอะๆหน่อยก็ขุดลงไปด้านล่างนะครับผมแล้วก็เอา hopper เนี่ยวางไว้เยอะๆเลยนะแต่อันนี้คือเอาแค่อันเดียวพอเนาะ ปักหนึ่งอันนะผมให้ hopper เนี่ยชี้ไปทางกล่องตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการ สร้างทางตรงนี้นะครับผมอ่าวางไว้แบบนี้ให้มันเป็น อ่ารั้วแบบนี้นั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้เราก็เอารั้วเนี่ยมาวางไว้แบบนี้นะฮะ เพื่อสำหรับในการที่ให้เจ้าตัว Villager ตัวข้างนอกนะครับผมมันได้อยู่นั่นเองอ่าโอเค ขุดตรงนี้เล็กน้อยนะขุดตรงนี้เล็กน้อยแล้วเราก็ วาง slab นะครับผมวาง slab ตรงนี้ไว้นี่เพื่อให้มันสูงไม่เกินตรงนี้นะครับผมนี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้เราก็เตรียมตัวเรียบร้อยนะครับผมเราก็ทำการปิดเจ้าตรงนี้นะครับผม ไว้อ่าปิดเป็นคอกตรงนี้นะผมเพื่อให้เจ้าตัว Villager ตัวเนี้ยมันวิ่งมาตรงนี้แล้วไม่สามารถไปทางไหนได้นั่นเองโอเคต่อไปนะผมให้ทำการวางรางรถไฟตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็วางรถไฟที่มี hopper เนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยแบบนี้อ่ะโอเคเสร็จแล้วทีนี้เราก็ทุบรถไฟนะครับผมเพื่อให้รถไฟเนี่ยมันลงมาตรงนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับผมเราก็จะใช้ trapdoor อ่ะผมลืมพูดถึงเรื่อง trapdoor ไปนะครับผม trapdoor เนี่ยก็เรามาวางไว้บริเวณแถวนี้นะครับผมนี่มันก็จะเป็นเปิดปิดตรงนี้นั่นเองนะก็ทำให้เจ้าตัว Villager ตัวเนี้ยไม่สามารถออกไปไหนได้แล้วนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็ทุบเรือตรงนี้ออกนะครับผมอ่าแล้วเราก็ออกไปเรียบร้อยเสร็จแล้วทีนี้เราก็วางไว้แบบนี้อ่าตรงนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยเราก็วางรั้วนะครับผมออกมาแบบนี้แล้วเราก็ทุบเจ้าตัวของเรือนะครับผมออกไปโอเคเรียบร้อยนะครับผมไอ้ตรงนี้เราก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับผมอันนี้เราก็สามารถปิดบนหัวได้หรือจะเอาสแลบวางไว้บนหัวมันก็ได้นะครับผมแบบนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้ไอ้เจ้าตัวอะไรเนี่ยมันเข้ามาได้อ่าแล้วเราก็ปิดแบบนี้นะผมเพื่อความปลอดภัยเนาะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ <laughs> โอเคก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับผมก็สำหรับฟาร์มที่เราสามารถทำให้มันเนี่ยโยนแครอทได้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมเห็นป่ะนี่มันก็วิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผมก็คือหลักการทำงานของมันเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมเพียงแค่มันทำงานเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะโยนให้เจ้าตัว Villager ตัวนี้นะครับผมซึ่งพอเมื่อโยนไปเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะมันจะโยนไปไม่ได้นะครับผมมันติดรถก่อนอ่ะพอมันติดรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเข้ามาในนี้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ง่ายๆสั้นๆนะครับผมสำหรับเจ้าฟาร์มตัวนี้อัตโนมัตินะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครจะทำเป็นอ่าคู่หรือทำเป็นแบบสี่ด้านเลยนะครับผมก็ทำแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมอันนี้ก็ทำไว้ดูเองด้วยเนาะ <laughs>